สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Left four Dead ทู นะครับ กับอัปเดตใหม่ที่มีชื่อว่า Last Stand อ่าเป็น map ใหม่ที่เพิ่มเข้ามา map Last Stand ซึ่งจะมีอยู่สอง chapter มาเราเริ่ม chapter แรกเลยดีกว่า เอาละครับ The Last Stand อัปเดตใหม่จาก Left four Dead
Looks like we're gonna have to walk out of here. I got a bad feeling about this.
เริ่มต้นเรา อยู่ในป่านะ
Ooh, it passed. I, I think we're gonna be just fine.
Come on, let's move.
โอเคครับ เก็บยา เอาอะไรดีลูกซองดีกว่า ตรงนี้มีศพคนสองศพพลั่วโอเค Riverside Park เหรอ Picnic Ground and Swimming Area โอเคครับ ไปครับ ครั้งแรกนะกับด่านนี้ ผมก็ยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน นี่เป็นครั้งแรกเลย เพราะเกมเพิ่งอัปเดตมา แต่ได้ข่าวว่าแว่วมาว่าด่านนี้ยากพอสมควร ตรงนี้มีรถตำรวจ เฮ้ยเกือบเกือบโดนรถ โอเคครับ ค่อยๆไปครับ อะไรอะตรงนี้มีปืนพก โอเค ไม่ต้อง
This way.
อ่า ตรงนี้มีทางลง มีเครื่องบินผ่านครับผม ตรงนี้ดูทรงแล้ว เราอาจจะต้องลงไปข้างล่าง ใช่ เราต้องลงไปข้างล่างครับผม
Reloading!
รีโหลดก่อน เสียงตัวอะไร Boomer Boomer เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยหลบไม่ทัน มูจะยิง Boomer อุ้ยขอบคุณครับ โอเคครับ นี่ Boomer ตายยัง เสียง โอ้โห มาเต็ม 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 Left four Dead ยังคงความคลาสสิกไว้เหมือนเดิม คือการที่มีซอมบี้จำนวนมากวิ่งแห่เข้ามา อย่างเยอะ โอเคครับ อาจจะต้องข้ามไปทางนี้ อ่า
Check this out.
ตรงนี้มีบ้าน เฮ้ย จ็อกกี้ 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 เอ้ย ไอ้ตัวนี้โคตรน่ารำคาญเลยบอกตรง มันขี่คอไม่ได้เลย ไปมั่วไปหมดอะ โอเค อาจจะต้องเข้ามาทางบ้านนะครับ ตรงนี้ มีกระสุน
Ammo here.
โอเค เก็บกระสุนมาครับ
Up the stairs.
ตรงนี้มีปืน โอเค ขึ้นข้างบน ค่อยๆเดินไปครับ ไม่มีอะไรนะ ออกมาทางนี้มี sniper ครับผม ลูกซอง sniper ก็ได้ <laughs> เราใช้เป็นลูกซองเอ้ยต้องลงไหมอาจจะต้องลงแหละ โอเค
Reloading.
ไปงั้นก็ไปเลยครับ โอ้ยโอ้โหโดนผ่านใครวิ่งใครวิ่งมา
Don't.
โอเค โอ้ยยิงโดนรถชิบหายโอ้ย hunter โอ้ยตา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 ยเออเออเจอลูกซองเจอลูกซองทุบยิงทุบ ยิง ทุบไปทีหนึ่งไม่โดน โอเคครับดูเส้นทางก็น่าจะไปทางนี้อ้าวไม่ใช่เว้ยมีรถบัสขวาง นั่นก็ต้องลุยป่าเอ้ย ตัวพิษตัวพิษอยู่ไหนตัวพิษอยู่ไหน อยู่ไหนไม่รู้แต่ยิงก่อนยิงก่อน ยิงก่อนโอ้มาเยอะมาเยอะมาก เยอะมาก เยอะมากไม่ได้พักเลยไม่ได้พักเลยไม่ได้พักข้างหลังก็เข้าไม่ได้พักเลยทุบก่อน หลีลูกกระโดดหลบไม่โดดไม่หลบไม่โดนไม่หลบไม่โดนทุบตีทุบตียิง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 ไม่โดนยิงเข้าไป หลีลูกหลีลูกหลีลูก โอ้พลาดยิงโดนรถครับผม ตุยเลยเสียง เอ้ยแทงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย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 ตามกูมันตามกูแทงตามกูปิวปิวปิวจังหวะนี้ลุกขึ้นมาแล้วยิง ยิงไปก่อนไหนวะ ไปไหนแล้วไปแล้วแทงไปแล้ว ไหนออกมาสิ กูไม่เห็นไม่เห็นจังหวะนี้จังหวะที่ไม่เห็นก็ อาจจะ อาจจะตายแล้วก็ได้ แต่จังหวะนี้ ฮิวก่อนครับฮิวฮิวแป๊บหนึ่ง
Wait up while I heal.
ขออนุญาตฮิวแป๊บหนึ่งครับผม โอเคไปครับ
Ah.
อยู่ๆก็เจอแท้งหน่อยที่ปืนอะไร
Yo, check this out.
อย่าเอาเข้มก่อนเข้มก่อน เป็นอะดรีนาลีนนะ นี่เนี่ย เสียงใครวิ่ง
Through here.
โอเคเข้าทางนี้ จ้าเอ๋ ไม่โดน
Charger!
Charger หลบได้ครับ สวย โอเคสวย ขึ้นข้างบนได้ไหมไม่น่าได้สูงไปอาจจะต้องเข้าทางนี้แหละ โอเคครับแล้วก็ ยิงยิงยิง
Grenades here.
โอเคเก็บ ยิงเข้าไปครับ โอเคมาทางนี้เอ้ย มีตัวพิษมีตัวพิษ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 ไอตัวพิษนี่ทำแสบทำแสบ โอเคไปต่อครับ ไม่มีพวก อาจจะต้องขึ้นทางนี้
Weapons over here.
โอเคทางนี้ถูกต้อง
Through here.
ไม่โดน นี่เนี่ย
Reloading!
วิกระสุนจะหมดกระสุนจะหมดชิบหายอะ ต้อง save กระสุนปะต้องใช้ปืนพกนะครับ โอเคเคลียร์เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่เปิดประตูเข้าไปต้องมีของบ้างแหละ มียาขอ ยาก่อนแล้วกัน
You might need these.
กระสุนอ่าตรงนี้ใช้เป็นปืนนี่ปืนนี้ดีกว่ามี scope
Reloading.
โอเคมี scope ไปใช้ครับผม แล้ว อ่ามีสัญลักษณ์ให้ไปเติมน้ำมันเหรอ โอเคครับ เปิดสวิตช์ เครื่องนี้เหรอ เอา โอเคตอนนี้ซอมบี้กำลังแห่เข้ามา ซอมบี้กำลังแห่เข้ามาเฮ้ย hunter hunter ทุบก่อน ต้องต้องเอา ต้องเอาปืนกลแล้ว จะไหวเอาปืนกลแล้วครับ ยิง อ๋อมีเสาน้ำมันสามเสาเหรอโอเคไป โอ้ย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  จังหวะนี้ต้องใช้อะดรีนาลีนอ้าวอะดรีนาลีนกูหายไปไหน โอเค ไอ้จ็อกกี้ยาโอ้ยแม่งเอ้ย ขอบคุณครับ โอ้โห เยอะจัดโอเคโอเคตรงนี้กดสวิตช์กดสวิตช์
Let's go!
โอเคกดสวิตช์
Let's go!
โอเคครับ มีตรงนี้อีกอีกสี่เครื่องเหรอวะ มีสี่เครื่องนะมีสี่เครื่อง โอ้ย Charger ตายโอเคมากดสวิตช์ เล่นคนเดียวมันก็จะลำบากหน่อยครับ <laughs> โอเคมีอีกสองเครื่องอีกสองเครื่องแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ย โอ้ยโอเคไปต่อไปต่อ เฮ้ยปืนอะไร อืมแต่อ่ะโอเค กระสุนมันมันน้อยแต่มันแรง อ้าวมีคนล้ม
Mass generator!
ชุบไปชุบหน่อยไปชุบหน่อยเพื่อนไปชุบเพื่อนก่อน โอ้ย Boomer โอ้ยอย่าโดนโอ้หาหลบทันหาหลบทัน ไม่เข้าตาอ้วกไม่เข้าตา เฮ้ยสองคนชิบหายแล้ว จังหวะนี้ครับ ระเบิดไฟ ชุบกันยังไปชุบกันยัง ยังไม่ชุบอีกเหรอ โอ้ยดุงยิงโดนเพื่อนร่วมทีมขอโทษโอเคทุบทุบ ทุบทุบอุ้ยเยอะเยอะมากเยอะมากเยอะมาก เยอะจัดเยอะไปแล้วทุบโอ้ยยิงไม่ยิงไม่ไหวยิงไม่ไหว ยิงไม่ไหวค่อยๆหยอดกระสุนจะหมดยิงเพื่อนอีกกู โอเค โอเคฮิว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 ก่อน ฮิวก่อน
Cover me while I heal.
โอ้ยได้พักหน่อยได้พักหน่อยได้พักหน่อย โอเคครับเหลือแค่ตรงนู้นอันเดียวเราก็จะเสร็จใช่ไหมเหลืออันเดียวโอเคไป เหลือแค่อันเดียวเท่านั้นครับ นี่เสียงวิทย์ใกล้ๆ โอเค เรียบร้อยเคนทำงานยัง อุ้ยเข้าห้องเข้าห้อง ลูกซองไม่มีลูกซองรัวว่ะไม่เป็นไร ห้องนี้มีอะไรไหมไม่มีอะไรมีระเบิดโอเคระเบิดมา
This'll blow something up.
ต้องใช้ระเบิดแล้ววะ ต้องใช้ระเบิดแล้ว เฮ้ยเราต้องขึ้นนั่นเปล่า Charger มาโอ้โหกระเด็นเย็ดเปียก กระเด็นสองกระเด็นสาม ไม่ใช่ว่าเราต้องไปอยู่ในเคนแล้วเหรอวะ อ้าวมาไง อ้าวเฮ้ยโดนจ็อกกี้ขี่ไปคนหนึ่งแล้ว โอเคมากดสวิตช์ตรงนี้ครับ โอเคเราไม่ต้องขึ้นไปดีที่เราไม่ขึ้น อ่าทำเป็นทางโอเค ไปลุย แถวแถวนี้มีเสียงบิดซะด้วย โอ้ยปลาพิษมาอีก มีเพื่อนแล้วกู มาเยอะว่ะ แต่ยิงก่อนยิงก่อนก็ดีเหมือนกัน อ๋อวิทย์อยู่นี่เลย มึงขึ้นมาไม่ได้หรอก เฮ้ยมึงปีนได้เหรอ ทิปหายแล้ววิทย์มา ยิงวิทย์ก่อนเร็ว โอ้มันตามมันตามอ้าวมันตามโซอี้ว่ะ โอ้ยโอเคโอเคกูเองสองตัวนี้โอ้ย
Like that.
ช่วยยังโอเคไปต่อครับ
Thanks.
โอ้ยเดือดจัดจัดเดือดจัดจัดด่านนี้มันมาก
Reloading.
มันด้วยยากด้วยตรงนี้มีของให้เก็บโอเค
Ammo here.
ขวานเอามาไม่ใช้ปืนพก
I feel like crap.
มาครับมาครับ ยาก็หมด หมดสิ้นทุกอย่างเหลือแต่ขวาน กับ อะไรตรงนี้อะไรอ่ะมีไฟไหม้ด้วยเครื่องบินตกอ๋อตรงเครื่องบินตกที่บินผ่านตอนแรก มันมาตกตรงนี้แต่ว่าเราควรจะไปทางไหนวะ เราควรจะไปทางไหนอ่า เดี๋ยวมาตรงเครื่องบินก่อนมาสำรวจเครื่องบินก่อนแล้วกัน ตรงนี้น้ำเชี่ยวมาก ตัวอะไร เสียงกับตัวอะไร เครื่องบินตรงนี้ไม่มีอะไรนะ
Charger!
Charger แค่ Charger อ้าวตีไม่โดนอ้าวตีไม่โดนซะอย่างนั้นนี่เนี่ย เฮ้ยมีคนล้ม เฮ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วน โอเค ช่วยช่วยเออโอเคเดี๋ยว cover ให้ ให้วัดมันช่วยกันเอง โอเคอาจจะต้องมาทางนี้ถูกต้องแล้วไปตามแม่น้ำนะครับ เออขึ้นข้างบนดี กว่า
Oh God. I'm gonna die.
ไปไม่ได้ต้องลงตรงนี้เหรอลงน้ำตกเหรอ เออทางขวาไปได้ไหมไม่ได้เอาน้ำตกน้ำตกไป
Careful, this is wide open.
โอเคครับเข้าบ้าน มีอะไรไหมมีระเบิดเก็บครับ เอ เค มา
Weapons here.
เจอปืนหนักหน่อย ทุบก่อนเอาขวานด้วยเซฟกระสุน เอ้ยตัวอะไร เฮ้ยตัวอะไรวะซอมบี้ซอมบี้จมน้ำเหรอ หวัดดี โอเคครับไปทางนี้ เข้าบ้านเข้าบ้าน ตรงนี้มี sniper จามจามขึ้นชั้นสองได้ไหมได้ ชั้นสองมีอาวุธ
Ammo here.
ยิงครับดัดตัง
Hunter!
เดี๋ยวดักยิงดักยิง นี่สิซอมบี้บานเลย โอ้ย hunter เอ้ยกระโดดกระโดดเลย ละโชคดีไปยังมีเสียงซอมบี้อยู่อีกเยอะ
I need some help, or
มาไง ปีนขึ้นมาเหรอ
I'm gonna die.
ในน้ำมีอะไร ศพเหรอ อาจจะเป็นศพ จ็อกกี้เอาเอาเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
Jockey!
โอเค
Killer shot!
ไปรีลูกแล้วค่อยลงมาข้างล่าง
Reloading!
โอเค ตอนนี้ลงมาข้างล่างนะ <coughs> ด่านยาวไงเว้ยด่านยาวมาก ข้ามสะพานครับ ข้ามสะพานตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ
I don't know if I'm gonna
Safe house up ahead!
เข้าไปนะอ๋อนี่ไงผ่านแล้ว ตามมาเร็ว
Look, let's get inside.
ไม่ต้องรอก็ได้นี่หว่าเพราะเราเล่นคนเดียว
Reloading!
ต้องรอเหรอ เอารอก็รอ
Come on! Everybody inside! Inside!
Smoker!
ตรงนี้มียา เติมก่อน แล้วกัน
We've got to get inside!
I can help you on your feet, but it's temporary.
เติมก่อนแล้วกัน อ้าวเฮียมีคนล้ม
If, if we don't find you some first aid, you're not gonna survive another hit.
ซองรัวมีไหม ลูกซองธรรมดาว่ะ ถ้าลูกซองธรรมดาอันนี้ เอ็ม สิบหก มาครับ มาเร็ว
Guys, I don't think I'm
เข้ามาเซ่
gonna make it without any help.
เออ โอเค
Ah, yeah!
เย้ ต่อไปเป็นด่านที่สองมีชื่อว่า Lighthouse Final ไม่ใช่นี่หว่า Finale ไม่ใช่ อ่านว่าอะไรวะ Final แหละ โอเคครับต่อเลย โอเคครับต่อกันเลยครับจังหวะนี้รอให้พวก ยิงอะไรฮะ ฮัลโหล ยิงอะไร พันยากันเรียบร้อยโอเคไปครับลุย จะปิดประตู <laughs> ดักยิงดักยิง ยิงรถได้ไหมวะ รถ โอเครถเป็นสัญญาณ ทางขวาเหมือนจะมีตัว เนี่ยมีเอาเลย แล้วกลับ <laughs> แค่นี้ตอนนี้ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว ตายไหม เฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย โอ้ยปิดประตูปิดประตูว้า <laughs> อยู่คนเดียวนะลุง ลุงบิวลุงบิวอยู่คนเดียว เฮ้ยใครเปิดประตู มา Charger เหรอ Charger เหรอมาดิมีประตูเหล็กอยู่เข้ามาไม่ได้หรอก
Reloading!
โอเคครับจากนี้ก็ลุยต่อ มาทางนี้โอเค
Boomer!
Boomer เสียงสัญญาณน่าจะขึ้นมาทางนี้แหละ
We need to get over this fence.
น่าจะต้องขึ้นไปข้างบน ลูกซองอยากได้ลูกซองรัว
Weapons over here!
อยากได้ลูกซองรัวจังเลย ข้างบนนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะไร ไม่มี เอ เค ว่ะ เอ เคก็ได้มา
Oh, this rifle is mine.
เอ เค มาครับ จากนั้นก็ ไม่ใช่ เอ เค เดียวเหรอ โอเคลงไปทางนู้น ตรงนี้ได้ไหมได้แหละ โอเค โอเคครับต้องพยายามเอ้ยลูกซองรัวนี่แหละที่ต้องการ มีดสปาร์ต้ามา
Weapons over here!
มามากูมีมีดแล้ว เป็นเดี๋ยวจะเป็นนักดาบเลยเออให้ดู รถคันนี้ส่องไฟไปทางนู้นมันหมายความว่ายังไง
Yo, check this out.
I have a bad feeling about this.
หมายความว่าเราต้องไปทางนี้แหละตรงนี้มีเครื่องอะไรสักอย่างอยู่ ก็ไปเลยครับ เครื่องอะไรเอ่ย
Weapons!
เราอาจจะต้องอยู่แถวนี้
Incoming!
โอเคขึ้นหลังคา ตรงนี้มีอาวุธ
Grabbing first aid.
แสดงว่าเราต้องอยู่แถวนี้เพื่อรอเรือแน่ๆเลย น่าใช่อ้าวตกเวียนเอ้ย ตกเฉยกู
Weapons here!
ขึ้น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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยาอยาอย่าพาไปไหนเออดีติดติดติดกำแพงไว้สวยสวยสวย มาครับดักดักดักเอาดักเอาดักเอาขึ้นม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 าเด้ขึ้นมาเด้ โอ้ยหลบก่อน โอ้ย มีดมีดนี่ฟันมั่วๆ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 ไปก่อน โอ้ยเยอะเยอะมากเยอะมาก เยอะมากเยอะมากเยอะมาก hunter ฟัน hunter ด้วยกู เยอะว่ะเยอะไม่ไหวแล้วจังหวะนี้
Grenade!
ขอเติมยาก่อน
Wait up while I heal.
ขอฮิวแป๊บ ไม่ฮิวไม่ได้ไม่ฮิวอยู่ไม่ไหว
Ah.
โอเค ลองมาดูดิตรงนี้มีอะไร ไม่มีอะไรเท่าไหร่ยามียาไหมแถวนี้มันต้องมียาดินี่ไงขอบคุณครับ ขึ้นข้างบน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  ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนขึ้นอีกมีทางขึ้นอีกก็ขึ้นไป เออขึ้นอีก โอเค เราน่าจะอยู่จุดสูงสุดแล้ว ไม่มีสวิตช์อะไรทำมันเนาะ เรารอแค่เรือมาเหรอ ซอมบี้เยอะมากซอมบี้เยอะมาก ขึ้นอีกเนาะอ้าวขึ้นอีกได้อีกโอเคขึ้นอีกก็ได้ เอาเก็บ มา
Grenades here. Fire in the hole!
ปาไปแล้ว ตามด้วยระเบิดไฟตามด้วยระเบิดไฟ ตามด้วยระเบิดไฟซอมบี้ไปกองกันตรงนั้นแล้วก็ตามด้วยระเบิดไฟ สวย เอาไม่เฮียเอ้ยไม่ยิงก็ไม่ได้มันอยู่ใกล้ ไม่เป็นไรอย่างน้อยซอมบี้ก็โดนไฟคอกตายกันหมด จังหวะนี้รีลูกรอ เรือยังไม่มาอีกเหรอ ไม่ใช่ว่าเราต้องรอเรือเหรอหรือว่าไม่ใช่วะ ซอมบี้เยอะมากครับซอมบี้เยอะมากถัง ใช้อะไรไม่ได้ เรือยังไม่มาอีกเหรอ ถือมีดดีกว่าดักเอามีดฟันเอา เหมือนที่เสียงเรือ เฮ้ย นึกว่ามีคนตก แทงเหรอเสียงทำไมสั่น แทงจริงด้วย โอ้โห ต้องระยะไปคิดว่ะมา ขึ้นมา อุ้ยอุ้ยมันขึ้นมาจริงด้วยมันขึ้นมาจริงด้วย อ่าปล่อยมึงจะมาถึงมึงก็ตายแล้วไอ้แทงเอ้ย
Cover me, gonna heal.
โอเครีบฮิวกันซะ โอเคเรียกเรืออีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวซอมบี้ก็ต้องมาอีก แล้วแต่คันนั้นเองก็เปลี่ยนเป็น เอ เค ครับ เปลี่ยนเป็น เอ เค แล้วจังหวะนี้ก็ เรือมายังไม่รู้แต่ขึ้นไปข้างบนก่อน เฮ้ยตรงนี้มีอะไรถังน้ำมัน เอาน้ำมันไปเติมเหรอเติมไหน น้ำมันเติมไหน อ๋อเติมเครื่องโอเคน้ำมันแปดถัง โอเคโอเคโอเค เอากดผิด เติมสิวะเติมฝั่งนี้เหรอ โอเคครับ ใช้แค่แปดถังเท่านั้นแล้วกูทำอยู่คนเดียวด้วย โอเคเอาตรงนี้ก่อน โอเควิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปให้บอทช่วยยิง โอ้โหไม่ไหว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 เยอะจัดเยอะจัดเยอะจัด ตรงนี้ เนี่ย ถ้ารู้ว่าเป็น quest แบบนี้น่าจะน่าจะเล่นแบบเล่นแบบสุ่มหลายคนมาวะ เล่นคนเดียวนี้ไม่น่าไหววะเหนื่อยเหนื่อยบอกเลยว่าเหนื่อย โอเคเติม
Watch my back.
โอเคครับไป มีตรงนู้นอีกสองถังไกลมาก อืม มีดดีกว่ามีดดีกว่า มีดชัวร์ มีดชัวร์ ทีเดียวทีเดียวอยู่ทีเดียวอยู่ มีดทีเดียวอยู่ครับผมเปิดประตูเข้าไป เก็บมา กลับกลับกลับถอยถอยถอยอย่าขวางถอย เอาติดต้นไม้ติดต้นไม้ติดเอาเอาถังติดต้นไม้ไปแล้วกู ตามมาตามมาตามมา ซอมบี้มาจัดการให้หน่อย cover ยิงยิงใครก็ได้ยิงทีใครก็ได้ยิงที ยิงหน่อยสิวะ ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย โอเคสามถังแล้วตรงนู้นถังหนึ่งข้างบนนี้มีสี่ โอ้นี่พอดีเลยนี่หว่าเชี่ยเอ้ย เชี่ยเอ้ยมันมีพอดีเป๊ะเลย มันพอดีเลย ถือมีดตามตูดใช้มีดดีกว่าครับ อุ้ย มาสิวะมาสิวะ โอเคมีด โอเค โอ้ยเต็มเยอะเยอะเยอะมากเยอะมากโอเคฝั่งนี้เราทำเสร็จเรียบร้อย ฝั่งนี้ทำเสร็จเรียบร้อยต่อไปทางข้างบนครับ โอเค
Smoker, cover me.
เติมเข้าไป สวย จากนั้นก็ทางนี้ไปได้ไหม โอเคได้ มีซอมบี้มาไม่สน ไม่สนน้ำมันอยู่ตรงนี้
Got it.
เก็บ ไปครับเติมตรงนี้อันหนึ่งโอเคเยี่ยมไม่ไกลไม่ไกล ไม่ไกลเติม cover ที cover ที ใครดึงเอ้ยไอ้ควานดึงต้องยิงต้องยิง โอเค ฟันจากนั้นฟันซอมบี้ฟันฟันทุบก่อนฟันโอ้เยอะเยอะทุบโอ้หลงหลงทางไหนทางบนบันไดโอเคไป ใช้ต้องใช้นี่
Nice.
ต้องใช้ซ่อม ต้องใช้ซ่อมแล้วนี่เสยซ่อมเสยคาง มา แต่ก่อนอื่นเก็บตรงนี้ก่อน ไปเก็บที่ไกลก่อนดีกว่านี่มันใกล้
Check this out.
เช็คที่สาวนี่
Got it.
โอเค ห้าอันแล้วอีกแค่นิดเดียว อีกแค่นิดเดียว เติมเติมไม่ได้ลงมา cover หน่อยเร็ว ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอเคเหนื่อยจังหวะนี้ก็เติมไปเลยโดนทุบขอโทษเราหน่อย ลองเจอซ่อมเสยคาง นี่ไงซ่อมเสยคางจิ้มหน้าโอเคครับอีกแค่สองอันอีกแค่สองอันเราเอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน ตรงนี้มี ขวานไม่เอาโอเค
Weapons over here. Got it.
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เสียงตัวอะไรมีตัวอะไรอยู่แถวนี้ ซอมบี้ธรรมดาไม่มีอะไรครับเติมเติมเติมอย่างรวดเร็วโอเคสวย ทุบจิ้มหน้าโอเคอีกแค่อันเดียวใกล้ๆ โอ้ยไหนโอ้ยอีกทีเอ้ยเสียเวลาไหมเนี่ยแล้วมันอ๋อแต่มันตายไปแล้วโอ้ยเก็บเก็บเก็บ เก็บครับเติมเลยเติมถึงจะผ้ามัวแต่ก็ แต่ก็เติมได้เติมได้เติมครับสวย เสร็จครับ เสร็จแล้วไงต่อครับ ขึ้นข้างบนก่อนครับ เติมเสร็จแล้วครับ ขึ้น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  โอเคขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเยอะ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  เยอะเยอะเยอะมากเยอะมากโอ้ยโอ้ยไอ้จ็อกกี้มาไงยิงยิงยิงเร็วเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเร็ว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 ยิงหน่อยโว้ยขอบคุณครับ จิ้มจิ้มจิ้ม โอเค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 ต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นเติมยาต้องเติมยา ดูเลือดตัวเองไว้
Cover me while I heal.
จังหวะนี้ครับต้องรีบไปเติมกระสุนอาจจะต้องมีอีกตึกหนักอีกตึกหนึ่ง
Weapons here.
เนี่ยยาหมดยังยาหมดยังอ้าวยาเหลืออยู่ขอบคุณครับตรงนี้ไม้ไม้ไว้บอลไม่เอา เสียงตัวอะไรวะ แต่จังหวะนี้จังหวะนี้ต้องรอก่อน แทงครับผม มาแล้วหาที่หาที่หาที่ดีๆขึ้นมายัง ขึ้นมาแล้วว่ะ โอเค ยิงไปยิงไปจังหวะนี้ยิงไปครับยิงไปยิงไปยิงไป รถมันขึ้นมาข้างบนนี่แล้ว โอเค เฮ้ยปานซิสล้มว่ะ เฮ้ย มีแทงมาอีกตัว โอ้ย เกือบไป
You okay?
โอเค โอ้ตาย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  แทงตายยัง แทงตายยัง เฮ้ย บิวตายเหรอวะ เฮ้ย เดี๋ยวเราคนเดียวแล้ว โอเค ไปช่วยก่อน อ้าว ตก ไอ้เฮียเอ้ย ตกมาตาย ไอ้บ้า จะผ่านอยู่แล้ว โอ้โห ไอ้คุยเอ้ย